จะไม่อยู่จะไม่กด subscribe ให้
อ๋อถ้ามีหัวหน้าจร๊ยอยู่จะไม่กดสับตะไคร้ให้
เออ จะสับขาให้อย่างเดียว
สับขาหัวหน้าจร๊ยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเปล่าวะ
สงสัยว่าจะโกรธหัวหน้าจร๊ยมากงั้น เขาบอกว่าจะไม่กด สับตะไคร้ให้นะครับจะสับขาหัวหน้าจร๊ยเลย
เออสายถึงช่องเลยช่องอะไรนะกดอะไรนั่นยูทูบ
อันนี้กำลังผสมปูนนะครับนี่ ปูนเทบ่
กูยาท่อจ้ะ
ยาท่อ
ยาท่อ ภาษาไม่ใช่มันแฉะเหรอ ใส่เยอะเดี๋ยวแฉะได้
สงสัยว่าจะโกรธหัวหน้าจร๊ยมากนะ <laughs> นี่แซมแล่นก็ นั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับ
แฉะแล้วภาษา
นี่ครับ
มันไม่ work อะดิ
เป็นคนงานที่ทำ ท่อนี่นะครับ
ไม่ work
หัวหน้าจร๊ยไปไหนมีคนรู้จักหมดนะพี่น้อง
มันจะแฉะ
ดูโวยวายอยู่คนเดียวนะพี่น้อง ผมก็ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ มาถ่ายคนงานบ้างครับมาดูวิธีการผสมปูนนะ
แล้วมันจะใจไงไปปลาตะเล่ได้ไปติง เจอรามเจอตามเวีย
ไอ้ก็มันเนาะ นั่นแหละ
ใส่น้ำ
อันนี้เขาก็คนปูนไปก็บ่นไปนะครับ
ไม่ได้บ่นค่ะ
มีไปไง
เขาออกความคิดเห็น เขาไม่ได้บ่นเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
มาถ่ายคนป้าดีกว่า
ฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมปูนครับ มาดูกันว่าเขาผสมยังไงนะ
ทำไมมันสั้นล่ะ ทำไมมันสั้นเหรอ
ก็มันสั้นเนาะ
อย่าให้เราพูดนะ
ลุงร่วมงานกับหัวหน้าช่วยเป็นไงบ้าง
อันนั้น
สบายไหม
ช่องสัมภาษณ์มาแล้ว
โอ้ไม่คือ
สบายไหม
ฮะ
ไม่ผ่าน
สนุกไหมครับ
ไม่คือ
ทำงานกับหัวหน้าจร๊ยอะ
เขาบอกว่าไม่คือ
ไม่คือนี่ ฮะ
ชอบมีงานงอก
เป็นไรชอบมีงานงอก
เอาก็เดี๋ยวก็เห็นเอง
งานงอกแบบ
แต่ก็มีงานงอก
งอกไปเรื่อยใช่ไหม
พอจากคำจากนั้นถึงนี่ปุ๊บแล้วก็งอกไปจากนี่ถึงนี่
นะ ไม่ใช่อย่างเช่น
ไม่ใช่
แล้ว
ในกรณีที่เขา
สักพักก็ทะลุบ้านนู้นไปนะ
ทำแล้วทำอีกไงทำท่าไงไม่ใช่ที
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างเช่น
เอามาฟังนะครับ
ออกก็แต่งหลุมเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัวมาเหยียบทำอีกเขาก็ทำใหม่
จะตัวก็มาเหยียบ
นี่หัวหน้าจร๊ยฟังไว้นะครับ
ฟังไว้นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยิน
<laughs>
ตายแล้ว
นี่ช่องสัมภาษณ์กับช่องไงครับ
สนุกไหมครับทำปูนนี่ งานปูนเนี่ย
ลองดู
ลองดู
อ๋อโอเค
นี่จัดการดิ
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ดูก็ไม่เห็นครับ
อือฮึ
นี่ครับเขาบอกว่า
อันนี้มันเป็นงานอะไรครับงานหลวงบอก
เออ
ใช่ไหม
งานหลวงอะไร
งานหลวง
งานหลวงแต่คุณผู้รับเหมาไง
ใครเป็นผู้รับเหมาครับ
นี่เด็กเขาขนปูนนู่นนี่ไง
ฮะ
ใช่ ก็คน
ก็ พ่อแกบอก
หอจะพออะไรไม่รู้
ตัวนี้ของกอะไรเอามานี่ ของก ของโลกของอบตอะไร
แต่นุ่ง
ของจะนงมั้ง
อ๋อตะนุง
ทอด
แต่
อ๋อเท่าแกของเท่าแก
ว่าแต่มันบอกว่าไม่ใช่งานหัวหน้ามัน
แต่มีคนหนึ่งอีก มีคนหนึ่งไอ้คนรองนายก รองนายกใคร
อะไรครับ
นี่คนที่รองนายกรับ
นี่รองนายก
แต่เขาทำวางอะไรให้เขาเป็นเรื่องไง
อันนี้ คุณได้วันเท่าไหร่ครับ ทำเนี่ย
300 กว่าบาท
300 กว่าบาท
พอค่าเหล้าอยู่อุ้ยพูดเข้าช่อง YouTube แล้ว
เอาไปกินเหล้า อย่างอื่น
พอได้น้ำชาอยู่
พอได้นะ
น้ำชา
น้ำชา
ข้าวพอแล้ววันๆน่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ได้ข้าว
เหนื่อยไหมดุ เหนื่อยไหมดุ เหนื่อยไหม
ว่าเหนื่อยก็มันก็เหนื่อยว่าไม่เหนื่อยก็มันก็ไม่เหนื่อย
งานทุกงานมันก็มีเหนื่อยทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าเราจะ
เนี่ยผมเคยทำงานก่อสร้างมาครับผมรู้ดี ว่าเป็นยังไงนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมเคยอยู่ก่อสร้างมา7 ปีครับ
อ้าว
ใช่
จะตาย
สนุกครับ
อืม
อันนี้ก็เขาก็กำลังนินทาหัวหน้าจร๊ยอยู่นะนี่เขาเดินมานี่แล้วนี่ นี่ครับเขานินทาหัวหน้าจร๊ยอยู่ครับ เราก็เลยมาสัมภาษณ์ดูนะ <laughs> เขาบอกว่าเขาจะไม่กดซับสไครต์ให้หัวหน้าจร๊ยนะเขาบอกว่าจะตัดขา <laughs> ชอบใจครับ
มันเชิดป่ะอ่ะ
นี่ต้องใจว่าหัวหน้าจร๊ยต้องไปเอาท่ออีกเลยนะ ท่อน่าจะไม่พอ
เฮ้ยมาได้ไง
นี่ก็ นี่เหลือวงสุดท้ายครับมันเหลืออีกประมาณได้10 กว่าวงนะ หัวหน้าจร๊ยก็ต้องน่าจะได้ไปเอาครับ ไม่พอ ก็ยังไม่รู้นะ ไม่แน่ครับ ของสไตล์ของหัวหน้าจร๊ย ผมเพิ่งเห็นนะว่าเขาสลับแหนบนี่ อ๋อ ผมนึกว่าเผาหลังนี่เป็นแบบ เชื่อมติดกับ ไอ้นี่ไปเลยเขาใส่แหนบ แก้วเพิ่งเคยเห็นครับ นี่ก็น่าจะเหลือประมาณอีก10 กว่าวง สงสัยหัวหน้าจร๊ยน่าจะได้ไปเอาครับ เมื่อกี้เราก็สัมภาษณ์คนงานไปนะเขาบอกว่าเขาจะไม่กด สับตะไคร้ให้นะครับเขาจะสับขาหัวหน้าจร๊ยเลยทีเดียวเขาว่าอย่างนั้น <laughs> และนี่ก็ไม่โกรธไม่เคืองนะครับเขาพูดเล่นพูดหยอกกันนะครับ โกรธเคืองไม่ได้นะพี่น้องนะ เฮ้ยหัวหน้าจร๊ยดับรถแล้ว ลูกพี่ เขานินทาลูกพี่อยู่นี่ เขาบอกว่าจะสับขาลูกพี่เขาไม่จะกดสับตะไคร้ให้ ไปเอาท่อป่ะ ไปดิ ไปครับเราก็จะไปกับหัวหน้าจร๊ยครับ ไปเอาท่อนะ ดูแซมวิ่งอยากจะไปด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราก็ จะไปกับหัวหน้าจร๊ยนะครับ หัวหน้าจร๊ยไปแล้ว
อยู่กับหัวหน้าจร๊ยอีกแล้ววันนี้โอ้ลูกพี่นะ อันนี้ก็ไม่มีฝา
ว้าว ว้าว ดูควันสิแม่เจ้า <laughs> ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ใส่โจ้ใส่โหดครับ ครับสวัสดีครับ จบไปเพียงเท่านี้นะ